ไม่รู้เลยว่าจะเลือกอันไหนดี
เขาจะกินก่อนเขาจะกินอันนี้ก่อน
ลองทีเดียวกันเลย อื้อหือ
อร่อย อืม
ผิดจากที่คาดเลยนะหม่ามี
มันจะตุยตุยนะ <laughs> มันจะแบบเกาะเกาะกันขาวๆเมือกๆคล้ายๆแครอทอยู่ในหิมะอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ไอซิ่งนะคะ
โอ้ถ้ามีแบบนี้นะ เด็กทุกคนอยากกินหมดเลยอะผักนี่
ทาดา สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้จะมาทีๆหน่อยนะฮะ <laughs> อยากจะทำนู่นทำนี่ให้ดูนะฮะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เขาเรียกอะไรนะ อย่าเรียกว่าสิ้นคิดเลยนะฮะ เอาเป็นว่าอะไรที่มีอยู่ในตู้เราก็จะเอามาแดปทำนะครับ วันนี้ค้นตู้อีกแล้ว แล้วก็ไปเจอนี่แครอทพระเจ้าเหานะครับ แต่ว่ายังมีความแข็งๆอยู่นะ ยังไม่ถึงขนาดเน่านะครับ เพียงแต่ว่าเปลือกเขามีสีดำหน่อย เดี๋ยววันนี้จะเอาแครอทเก่าเนี่ยนะครับ เอาไปปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ หั่นเป็นแท่งๆเนาะ แล้วก็ มีปลาเก็บไว้ซื้อเป็นแพ็คไว้ แล้วก็แน่นอนเหมือนเทปที่แล้วนี่บอกไว้ว่าบรอกโคลีที่เรา ซื้อมาแบบว่าเป็นแบบ freeze นะฮะ ก็จะเอามาด้วย วันนี้เป็นเมนูทอดครับ ซึ่งเรามีเคล็ดลับของความอร่อยคือ <laughs> น้ำจิ้มแจ่วครับ ไปดูกันเลยว่าทำอย่างไร ง่ายมาก เริ่มต้นนะฮะ ปลาที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างยังเป็นยังเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่นะ แต่ว่าเอามาตัดได้เลยครับ อ่ะ ปลาเสร็จต่อไปนะครับนี่แครอทเก่า พระเจ้าเหานะครับ ปอกเปลือก เนี่ยแหละฮะ ก็ทำเป็นแท่งๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนนะครับ แล้วก็เพราะว่า ทุกอย่างต้องก่อนที่จะปรุงหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องคำนึงเรื่องของความสะอาดเป็นที่ตั้งนะครับ เมื่อกี้นี้คือปอกเปลือกไว้แล้ว แต่ว่ามือมือก็โดนเปลือกไปด้วยดังนั้น จะเอาไปล้างอีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียม สำหรับในการชุบแป้ง ไป เนี่ยไปเอาไปล้างก่อน ล้างมาแล้วเรียบร้อย เตรียมกระมังไว้ด้วยนะฮะสำหรับอันนี้เก็บอุปกรณ์ก่อน สำหรับที่เราจะเอาไว้ทำ อ่าเขาเรียกอะไรอีกส่วนหนึ่งนะเป็นเป็นการ ทำแป้งไว้สำหรับชุบทอดส่วนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนแรกนะครับที่จะทำ คือแล้วถ้าสังเกตดูว่าเวลาที่เราจะชุบแป้งทอดส่วนใหญ่แล้วมันจะลื่นๆเนาะตัวแป้งไม่ค่อยติดใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปรู้มามีคนก็บอกมานะครับ ให้ใช้วิธีนี้ เราก็จะเอาแป้งนะครับ ไม่อยากให้เห็นยี่ห้อ เพราะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราครับ ใช้แป้งนะครับโรย อ่า นี่ โรย คลุกเคล้าคลุกเคล้า <laughs> มันจะแบบเกาะเกาะกันขาวๆเมือกๆคล้ายๆแครอทอยู่ในหิมะอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ไอซิ่งนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากแครอทแล้วนะครับ เราก็จะทำแบบนี้กับทุกอย่างที่เราจะทอดเลยนะ โอเคครับ ทีนี้พอเราเอาแป้งลงไว้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาปรุง ไอ้เจ้าตัวสำหรับชุบนะครับ เริ่มต้นนะครับ ใช้ แป้ง ใส่ลงไปเลยประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะหน้านี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เก็บครับ <laughs> ไม่อยากให้รู้ว่าฉันใช้แป้งอะไร ใส่เกลือโรยลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อความแบบนี่เค็มพอเหมาะพอเหมาะ นะ เออ แล้วเราก็จะใส่ น้ำจิ้มแจ่ว เนี้ย เพิ่มรสชาตินะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ อ่าฮะสามไปเลยครับเพื่อความแซ่บ สุกัญญาชอบแบบให้มันเผ็ดนิดๆนะเผ็ดนิดๆเราก็จะใส่ผง พริกป่นครับผม นะ ใส่แบบให้ เผ็ดติดติดลิ้นหนึ่งเคล็ดลับคือ เคล็ดลับที่สุกัญญาไปทราบมาคือให้เอาน้ำแข็งใส่ลงไปนะครับ เนี่ย หนึ่งก้อนสองก้อนนะคะ น้ำแข็งนี่คือ มันก็จะยังไม่ละลาย ใส่ไว้ใส่ไว้ ใส่น้ำลงไปนะคะ อืม เราก็ทำให้มันเป็นจากที่เป็นก้อนๆนะครับก็ละลายแล้ว แล้วก็เอาน้ำแข็งหล่อไว้งี้แหละไปเตรียมตัวทอดกันเลย Come on ตื่นตาตื่นใจเหลือเกินอยากรู้ตอนรสชาติมันเสร็จออกมาจะเป็นยังไงเนาะไปทอดกัน อี เสร็จแล้ว ไม่น่าทานไหมล่ะ
อืม
อร่อยมากเลยครับ
โหถ้ามีแบบนี้นะเด็กทุกคนอยากกินหมดเลยอะผักนี่
อื้อหือ
เป็นการกินผักที่อร่อยเลยใช่ไหม
ฮะบอกเลยว่า ถ้าคุณแม่แม่ทำให้เด็กนี่เด็กต้องทานแน่นอน
เรียบร้อยชิมกันแล้วบอกเลยว่ากรอบจริงครับกรอบจริงกรอบจังเลยนะครับ บอกเลยว่าที่ไปรับทราบมาใช้ได้ผลจริงๆนะน้ำแข็งนี่คือในขณะที่น้ำ อะไรนะ น้ำแป้งอะครับ ใส่น้ำเย็นๆอยู่ตลอดเวลานี้บอกเลยว่าทอดแล้วกรอบจริงครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับแล้วก็มีแบบเผ็ดๆติดลิ้นหน่อยด้วยนะฮะหอมๆกับน้ำจิ้มแจ่วและถูกปากคนไทย ใส่ผสมลงไปนะใครชอบที่แบบใส่มากๆนะครับแต่ว่า ควรจะใส่ก่อนที่เราจะเติมน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวความเหลวมันจะเหลวเกินไป ใส่น้ำเย็นทีหลังนะครับแต่ว่าปรุงรสก่อนด้วยเกลือแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็จะได้แบบไม่ไม่ไม่เหลวเปรี้ยวเกินไปแล้วถ้าใครรู้สึกว่ามันเหลวเกินไปสามารถเติมแป้งได้อีกนะครับในตอนที่เราจะทอดเนาะมันจะได้มีแป้งเกาะๆแล้วก็ได้มีความกรอบเกิดขึ้นนะครับ ง่ายๆเช่นนี้ ลองไปทำกันดูนะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันทุกเทปนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ชื่นใจสุดๆที่ได้อ่านครับมีลิงก์สินค้าอยู่ข้างข้างล่างนะครับเขามีน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็สามารถเอาขวดมาอย่างเมื่อกี้เนี่ยฮะเทใส่ถ้วยหรือว่าราดลงไปเลยในตอนกินข้าวก็ได้ บอกเลยว่าเมนูผักทำได้ทุกชนิดเลยครับสำหรับทำเป็นชุบแป้งทอดแบบนี้เด็กๆก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้น แล้วก็ฝึกให้เด็กได้กินผักด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะอย่ากินหมดสิ ข้าวสิข้าว